ไข่ขาวสุดที่รัก น้องก๊อต และน้องแป้งมาไรน่า น้องสาวคนที่สี่สโนสุดที่รักครับ และน้องนิ้งสิทธิ์คุณปอ น้องหมวย นุจรี นัตตี้เดอะคอมเมเดียน หรือนัตตี้ขี้น้อยใจ
ทุกข์ไม่คลายหัวใจคราว
พี่ขาวเป็นไรอ่ะ
เป็นห่วงน้องสาวสมควร นี่แอบรักเขาใจเจ้าปั่นป่วน น้องเอ๋ยไม่ควรข้องเกี่ยว
พี่ชายไอ้ควรผมชื่อไอ้คำให้คำแนะนำแสนอายไอ้ควรรักคุณกันเสียไม่คายรักมาไม่นายแน่นเหนียว
น้ำดินแดนแห่งพงไพรเป็นที่อาศัยสุขสันต์งานเล็กงานใหญ่มีใจขยันออกแรงทุกวันไม่เฟี้ยว
ผู้ใหญ่สั่งสอนคอยฟังน้ำเสียงไม่เคยบายเบี่ยงสะบัดงามกิริยามารยาทผิวพรรณสะอาดปาดเปรียว
เขาว่าความรักมันมีฤทธิ์เสียยิ่งกว่าพิษของ
ไฟ ทั้งที่ รู้ ว่ารักมันร้ายเราเองก็ไม่ ข้องเกี่ยวว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่า รักเขา ข้างเดียว ยังไงดีล่ะพี่
ไม่สนใจเลย อย่าไปฟังเลยพวกน้องอ่ะ
นี่
ไม่ต้องมานี่มันแน่เลย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ฉันรู้อาปากก็รู้แล้วว่าแกจะพูดอะไรอ่ะอีคนไม่จะไปสนใจนะพี่เขา
ใช่ ถูก จ้ะ
ทำไม
น่ะเออาเออาก็ห้ามเออาเออาก็ห้ามมึงเราเป็นผู้หญิงอ่ะเราต้องหน้าด้านด้วยพี่อะไร
เออ เออ
หยุดได้แล้ว
อุ้ยหยุด
ฉันน่ะเป็นพี่ชายนะ
อ่ะพี่จะใครเถียงว่าแกเป็นพ่อฉันล่ะ
ทำไมฉันห่วงน้องสาวฉันไม่ได้
อ่ะฉันก็เป็นน้องสาวแกนะ
นี่อีควร
จ๋า
เองนะรักเขาข้างเดียวแล้วเขานะรักเองบ้างหรือเปล่า
โถพี่ เอาเถอะนะพี่อย่าคิดมากเรื่องนี้เลยพี่เคยฟังหรือเปล่าว่า
ทำไม
น้ำหยดลงหินเนี่ยนะสักวันหนึ่งเนี่ยหินมันก็จะก่อนเอ้ามันก็เหมือนความรักของฉันไงสักวันหนึ่งเนี่ยนะฉันตื้อทุกวันตื้อทุกวันตื้อทุกวันนะเดี๋ยวพี่ขุนน่ะต้องหันมารักฉันใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่ยังไงเองก็เป็นผู้หญิงที่พวกพี่บอกเนี่ยพวกพี่เนี่ยอายแทนเองเว้ย
จริงแกอายสิฉันสองคนไม่อายนี่ไม่ต้องพูดอะไรนะพูดอ่ะเธอก็ห้ามฉันสองคนอยู่ดีจะพูด
ใช่
กูรู้แล้วที่มึงเป็นแบบนี้เพราะใครเพราะอี
อะไรไหม
เพราะอะไร
สมเพศนี่ไง
สมเพศพ่อมึงสิ
มึงชื่ออะไรอ่ะ
กูชื่อสมคิดไอ้ควาย
มึงชื่ออะไร
ก็มึงทาตาหน้าสมเพศอ่ะ
เดี๋ยวเตะเลยไอ้พี่เฮีย
โอ้ย พี่
พี่
ก็
ใจเย็นๆ
กูเถียงมึงก็เราเป็นพ่อกูอ่ะมึงก็เป็นพี่กูไง
เนี่ย มึงนี่เถียงคำไม่ตก
อ้าวน้อง
อ่ะ
ฟาก
พี่ไปด่าพี่เขาได้ยังไง
พูดสิอยากจะพูดอะไร โอ้โหเชื่อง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 นี่มึงไม่ต้องพูดก็ได้นะอีสมพงษ์
สมคิดสมคิด
เอาแล้วแกชื่ออะไรแกสมพงษ์ไม่ใช่เหรอ
อากูสมพงษ์แต่แล้วสมคิด
เอาเถอะพี่เอาอย่างนี้ละกันนะพี่เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงฉันเลยพี่รอดูวันที่ฉันกับพี่ขุนแต่งงานกันแล้วกันนะ
เปลี่ยนชื่อ
ถ้าเองแน่ใจขนาดนั้นแล้วก็ หากวันหนึ่งวันใดเองเสียใจขึ้นมา อย่าเอาน้ำตากลับมาหาพี่เด็ดขาด
โอ้โห แหมคำพูดคำจา
อะไร
นี่เธอ
มึงจะพูดอะไร
ฟังคำพี่ดี
มึงพูดมา
หากเธอยังไม่เลิกไปบอกรักไอ้ขอด หากไอ้ขอดมันไม่รับรักเองแล้วก็ อย่าเอาหน้าเองมาเช็ดหัวเข่าข้าแล้วกัน
ไป ไอ้ชิบหาย
อ่ะ
พูดอะไรกันไม่รู้เรื่อง
ควร
ยังไงจ๊ะ
ของกู
พี่ขอให้เองโชคดีนะ
อุ้ยขอบคุณนะที่อยู่ข้างฉัน
โอ้โห มีแต่พี่นั่นแหละที่เชียร์พวกฉัน
พี่คอยให้กำลังใจเองตลอดแหละ
พี่จะมาอยู่ข้างพี่สมควรทำไม อ้าวเรานี่ก็อีกคนแหม
ไปเลย
ไม่คุยด้วยแล้วเดี๋ยวขอไปหาพี่ขุนก่อน แล้วกันนะสวยยัง
ไอ้ควร ไปเลยจะไปไหนก็ไป
เจ้าสมควร
สวยยังพร้อมหรือยัง
พร้อมสิ
วันนี้มึงต้องได้พี่ขุนกูต้องได้ไอ้ขอดกับไอ้ควย
มีใจรักเจ้าขุนชายในหมู่บ้าน ทุ่งลุยลาย ท่านผู้ชมอันเป็นที่รักยิ่ง และฉากนี้พบและสัมผัสกับ ผู้ก่อตั้งลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ เสียงตบมือต้อนรับความน่ารักความทะเลนแน็กกี้เดอะคอมเมเดียนครับ วันนี้สวมบทบาทเป็นเจ้าขุน หนุ่มในหมู่บ้าน บ้านทุ่งลุยลายแห่งนี้ ดาวตลกเสมอ น้องฉัด เดอะคอมเมเดียนครับ
ผมได้ลิขิต
เป็นไม้ที่มึงเอาตัวนี้มันที่นุ่น
กูว่าไม่ต้องเปลี่ยนไหมว่าแดกน้ำขิงเถอะ
ผมได้ลิขิต
เอาตัวนู้นที่เปลี่ยนไม้มันที่ อีกที ทิศ
ผมได้ลิขิต
เปลี่ยนมึงเลยเปลี่ยนมึงเลย เปลี่ยนตัวมันเลย
มึงอย่าแกล้งสิ
ผมได้ลิขิตออกกูใช้สี่ตัว เป็นหัวหน้าไงกูมี
โอ้ย
อ่า
ไม้หลายตัวตุ้งใช้สี่ตัว
อ่า
กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวบางไทรทุกท่านจังหวัดอยุธยานะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ด้วยพวกเราลิเกสองเทพบุตรสุริยะนะครับมาทำการแสดงในทุกๆปีนี้นะครับผม
ครับ ครับ
ทุกๆคนอาจจะคิดถึงเราบ้างไม่คิดถึงเราบ้าง
ครับ
ไม่เป็นไรครับแต่ว่าในใจพวกเราคิดถึงคุณเสมอมาครับผม
ไม่ปรบมือให้เขาซะหน่อยเหรอครับ
ไม่ต้องปบครับไม่ต้องปบครับผมไม่ชอบครับหนวกหูผมครับ
มึงมันติดกวนตีนซะแล้วอ่ะ
ลายเก็บหาย
ชอบแม่ปกติเราเล่นในโดมเสียงมันจะก้องกังวานหน่อยตอนเนี้ยคือผมวัดใจกันเลยนะเพราะ
ชอบ ใช่ วัดว่า
เออ
ว่าลิเกเนี่ยอยู่ข้างใน
เออ
อ่า
ถ้าหากว่า
ล้น
แม่ไม่อยากมาดูพวกเราเนี่ยคงไม่เดินเลาะเข้ามาดูข้างในตรงนี้
ใช่
ใช่
ก็อี้ตัวสี นี้
สีเขียว 50
ตัวสีเขียว
สีเขียว 100
50
50
50เนี่ยเหรอ
100
100
100 100
สีแดง
สีแดงฮะครับ
50แล้วที่ปูเสือเท่าไหร่จ๊ะ ฟรี
เขาทำบุญแล้วเขาเสียบไม้ไปแล้วแม่เนาะ
เสียผ้าป่า
แต่ว่าไม่เป็นไร มาในเนื้อนาบุญของวัดเนี่ยเพราะว่าคนเข้าวัดนี่นะเป็นคนที่มีบุญ
ใช่
ใช่
คนเราเนี่ยถ้าหากว่าไม่ทำบุญทำทานคงจะได้ไม่ได้มาเจอกัน
ใช่
ผมเชื่อเหลือเกินครับ
ครับ
ว่าที่เรามาเจอกันเนี่ยมันเป็นบุพเพนำพาวาสนานำภพ
ครับ
หลังจากนี้เนี่ยต่อไปนะครับอาจจะเป็นเวรกรรมของท่านล้วนๆที่ดู
เฮ้ยเฮ้ย
เวรกรรมเหรอ เวรกรรมก็อีกหลายคืนเลยแกเป็นเวรกรรมอีกหลายคืนเลย
อีก 2 คืน
อีก 2 คืนเลย
เอออีก 2คืนวันที่ 4กับที่5
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมาฝากพ่อพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเช่นเดิมนะครับนั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆนะครับเส้นเหนียวนุ่มไม่อืดนะครับผม
ครับ
เราจะแจกให้กับพ่อพี่น้องนะครับที่มากันในงานนี้มีแค่5
ครับ
gift set นะครับมีแค่5 gift set นะครับผม
ห้าชุดห้าชุด
มา เอาเด็กๆดีกว่าลูกมาลูก
อ่า
มากันไม่ต้องเยอะนะลูก5 คนพอ5 คนพอลูก5 คนพอ1 2 3อีกคนนึงอีกคนนึง
โอ้โห เกิน อีกคนนึงครับอีกคนนึง
อีกคนนึงลูก
คนนึง
เกินแล้ว
เกิดแล้วลูกเกิดแล้วลูก
เกิน
เกิดแล้วลูก
ครบยัง
ครบแล้ว
ถ้ามาเยอะเดี๋ยวมึงได้แบ่งคนละเส้นนะลูกนะ
บ้า
เอาไปลูก
ขอบคุณครับแม่
เอาไป
ขอบคุณครับ
ดีเว้ย เด็กที่นี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยใส่เสื้อกัปตันอเมริกามาด้วย
เนี่ยรู้ว่าต้องมาดูลิเกฮีโร่ไง
เออ
เคยมาดูลิเกป่ะเนี่ยเคยดูป่ะ เคยดูคณะนี้ป่ะ เคยดูป่ะ
เคยปะลูก
เคยไหมลูกเคยไหมลูกมาใครเนี่ยมาใคร
เด็กทำหน้าเหมือนลิเกมึงจะไปไม่รอดแต่เนี่ย
เขิน
หนูมาใครลูก
แม่
แม่
แม่อยู่ไหนเอาแม่อยู่นี่เหรอเฮ้ยแม่ผมจำแม่ได้
เออแม่ชื่ออะไร
แม่นึก
อ๋อนึกบางไทร
ไม่ออกจริงแม่ใครแม่ใครแม่บอกผมดิ แต่แม่เคยตามดูผมใช่ไหม รักแน็กกี้ไหม เอามาร้อยดิ
นี่มึงลิเกหรือฆาตกรเนี่ย
เออ
เอาไปลูก ไอเด็กคนนี้มันหน้าตาดีนะ
หล่อหล่อติด
โตมาแม่งเป็นผู้นำแน่
รอ นำอะไร
นำประเทศ
นำผู้หญิงเข้าโรงแรม
ว้า
เออ
เหมือนอาลูกเหมือนอา
เออ
สมัยก่อนอานี่โอ้โหขับรถตกแตก
ใช่นี่ถึงกับกระเจียวเป็นหวัดนะ
อะไรเป็นหวัด
ไอ้ห่าทะลึ่ง
เออ
เฮ้ยแต่มีเรื่องจริงให้เล่าให้ฟัง
เออ
เล่ามา
อันนี้เรื่องจริงนะแม่
เดี๋ยว
มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว
เออ
คือเมื่อก่อนนะผมจะมีรถอยู่คันหนึ่งเป็นวีออสสีดำ และในอยุธยามีแค่คันเดียวท่อจะดังว่อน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 อยู่คันเดียวนั่นน่ะ
เอกลักษณ์เลยว่างั้น
เอกลักษณ์เลยเรียนอยู่ที่อโย โรงเรียนอโยธยา
เออ
ทีนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
แล้วไง
ก็ขับรถ
ไปไหน
พาผู้หญิงเข้าโรงแรม
เออ
ทีนี้ไม่รู้ว่าสิว่าแม่เขาไปจ่ายตลาด
เออ
แม่เน่งเนี่ยนะ
เราไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
เออ
แม่โทรหาไอ้แน็กอยู่ไหน
เออ
อยู่โรงเรียนนะแม่เรียนอยู่เรียนคอมอยู่เรียนคอมเหี้ยอะไรมึงเพิ่งขับรถเข้าโรงแรมเมื่อกี้เนี่ย
มึงหลอกใครหลอกได้อย่าหลอกยายเน่ง
เออยุทธยามันแคบกูเจอเรื่อย
แกไปจ่ายตลาดไงแต่ไม่เหมือนไม่เหมือนฉัด
ทำไมอ่ะ
เนี่ยวันนี้เล่นบางไทรนะแม่
เออ
บ้านผมอยู่ปากการตรงนี้
เออ
ขับรถประมาณผมจับ GPS มา27 นาทีถึง
เออ
มาถึงงานเนี่ยนะ
มาถึงงาน27 นาทีถึงไอ้ฉัดก็วันนั้นก็มาเล่นดีวัดสว่างอารมณ์
เออ
กลับบ้านที่ปากการผมใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงไม่รู้หายไปไหน3 ชั่วโมง
รถเสียเหรอ
รถเสียเพื่อนรถเสีย
กูหลงอยู่ตรงเสนาเนี่ยวนๆไงมันวนแล้วมึงว่ายุทธยาแคบไม่แคบ
เออ
วันนี้พูดก็พูดแม่ไปส่งเด็กที่โลตัสนะ
เด็กนี่คืออะไรอันนี้พูดตรงๆเด็กคืออะไร
ผัว
แบบผัว
ผัว ไปตรงผัวโลตัส
ให้ลงกันไปเลย
อ่ะสายเอเชียนะโลตัสนะ
ผัวชั่วคราว
เออ
ต้องบอกว่าชั่วคราวด้วย
ผัวเช่า
โอเค
เอามีเช่าด้วยเหรอ
มีเช่า
เหมือนพระเนี่ยผัว
ไหว
นี่ก็มีไปต่อได้เลย
กูไปส่งเสร็จนะกะไม่มีใครเห็นแล้วไปเวลาแบบเที่ยงๆอะไรเงี้ยเนาะ จิบหายจอดรถปุ๊บเจออีมิงนั่งรอรถไม่เอ๋อยู่ อีเหี้ยจอดกงหน้ามันเลย
อีมิงไอ้มิง
ไอ้มิง
โอ้ลิเกทั้งคณะที่
ไอ้จิ๊บหายอีกทีนึงกูไปนั่งนัดผู้ชายในปั๊มปตท.
นี่มึงแหละวันเดียวกันเปล่า
วันเดียวกันด้วย
แต่คนละคนกัน
คนละคนเช่าสองหน
ครั้งแรกเจออีมิง
เจออีมิงพอจอดรถปั๊บกูก็กำลังนั่งรอกินกาแฟเฮ้ พักเดียว
เจอใคร
รถกำไรหยดจอดตกหน้ากูเลย ไอ้เหี้ยยุทธยามันแคบนะ
คันเดียวกัน
ไม่ใช่
โอ้โหแต่ผู้ชายนี่มันตุ๊ดเนี่ยมันแต่งตัวผู้ชายทำไมอ่ะ
ก็กูเป็นทอม
มึงจะมีกูกับพ่อแก่เด็กที่ชายแท้แหละเชื่อกู
มีโน่อีกคนนึง
มีโน่อีกคน
แล้วผมแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับผม
ครับ
ใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดกเกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับขอฝากพ่อพี่น้องชาวอยุธยาด้วยแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านเจ้าภาพพี่ไก่มาหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจพี่ไก่มาหรือเปล่า
หมานั่งอยู่เนี่ยแต่งหน้าอยู่นะพี่ไก่
ไม่ใช่
ไก่แก้ว
พี่ไก่นะครับผมก็เป็นคณะกรรมการอยู่ท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้ให้พวกเรานะครับ ได้มีโอกาสมาทำการแสดงให้กับพ่อพี่น้องนะครับ สร้างความสุขความบันเทิงนะครับถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะตอบแทนได้มากกว่าความรักก็คือความสุขที่มอบให้กับทุกคนหน้าเวทีนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอให้โชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ
อ้าวเฮ้ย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 มึงจะรีบไปไหนล่ะ
ดีจ้า รีบดิ
หายผัวมารับเที่ยงคืน
เอานัดใครผัวมารับเที่ยงคืน
ก็เนี่ยกับพวกแม่แม่พี่ๆน้องๆนี่ไง
ลูกเขานัดรถไว้เขามาคันเดียวกัน
เออ
อ๋อไปดูลิเกกันแม่จ๋า
เอา
ส่วนผลงานการแสดงหน้าเวทีครับจากแน็กกี้เดอะคอมเมดี้
ผมได้ลิขิตชีวิตไอ้คุณ ขัดข้องมองคุณนอนทาง หลงรักแก้มขาวแม่สาวน้ำค้างไอ้คุณต้องนอนค้างเป็นไข่ ทำไม่ได้ น้ำค้างแม่หางตาคม ไอ้คุณคงต้องตรง กว่าใคร จะหักอื่นขืนหักจะหักได้ หักอะไรนี้ไม่หลุดสุดจะหัก สารพัดตัดขาดประหลาดนัก แต่หักรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจ
สักกวาหน้าฝนถนนแฉะ มีตะแปะยืนฉี่ข้างถนน พอดีมี10 ล้อผ่านมาชนสับประดนชนกระเจียวหายไปเลย
วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
เยี่ยม
บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย
สวย
บ้านกับวัดผัดกันช่วยก็อวยชัย
งาม
แล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ว้าว
นี่กูเล่นลิเกเฮ้ย
อยู่นี่
ไอ้แน็กมึงร้องแต่ฉากแรกเลยเหรอ
มึงก็สวยไปก่อนตี
หัวหายกูไม่หล่อเลยอย่าแม่ไม่รัก
มึงหล่ออยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวน้ำค้างไม่รักกู
ก็มึงทำตัวแบบนี้ไงก็โหลกกะลายังเป็นเด็กอยู่เลยมึงอีค้างจะไปชอบมึงได้ยังไงเลยคุณ
อีค้างมันชอบคนแบบกู
เอาเหรอ
มันชอบคนแบบนี้
บ้าบ้าบอๆเงี้ยนะ
บ้าๆบอๆแบบกูนี่แหละแต่จริง
เออเอา
ๆแล้วนะกูจะบอกให้
บ้า
ในบรรดาบ้านทุ่งลุยลายนะอีค้างนี่สวยสุด
ยอมรับ
แต่ว่า สวยแค่ไหนก็แล้วแต่
อืม
หัวใจมันมีดวงเดียว
ใช่
และคนในดวงใจมันก็มีแค่คนเดียว
ใคร
กูนี่ไง
มั่นใจขนาดนั้น
กูมั่นใจ
กูไม่เห็นมันพูดดีก็มึงสักทีวันๆเจอหน้ากระด่ากระด่ามึงยังก็ไม่ชอบไม่ได้มันไม่ชอบมึงรัก
เออ บ้านเราเนี่ยมีผู้หญิงสองคน
เออ
อีค้างแฟนมึงกูยอมรับมาสวย
เออ
แต่ถ้าแบบเก่งขยันนะอีควรว่ะ
เออ
อีมึงไม่ต้องพูดถึงมันหรอก
เออ
เอาบ้านมันเลี้ยงหมูไหมขายหมูที่ทีโอ้โหเป็นแสนเลยนะมึง
เออ
อีควรมันชอบกู
อ้าวจริงป่ะเนี่ย
แต่กูไม่ชอบมัน
อ้าวแล้วมึงทำไมไม่ชอบมันอ่ะ
จะชอบมันทำไมอ่ะคนเรามีหัวใจดวงเดียวมันรักคนได้คนคนเดียว
เออ
เอามึงไล่ค้าง
มีเออโบราณเขาบอกรักคนที่เขารักเราดีฟ้า
เออ ไอ้ห่า เอออย่ามายุ่งกู
แล้วเอาไงอ่ะ
มึงจะว่ายังไงก็แล้วแต่กูจะรักน้ำค้างกูแค่คนเดียวเท่านั้นเดี๋ยววันนี้กูจะไปหาอีค้างกูกูจะไปบอกรักน้ำค้าง
ฮะ
ไม่ว่าใครจะมาขัดขวางกูกูก็จะไม่ปราณีแม้แต่คนเดียว
ไปเว้ย
ไปซะ
กูไปด้วย
จะไปหาไปเลยดีกว่า
เล่นงาน
กูบอกแล
โอ้ย้
วอย่าเล่นใกล้ยุทธยา
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กะหรี่แกนเพ่นพ่านแล้วเนี่ย
มาไกลเนาะ
แต่
โอ้ยอีควรกูนึกว่ามึงเลี้ยงแต่หมู
ทำไมอ่ะ
เลี้ยงอะไร
อีที่ผายเลี้ยงหมาด้วยไง
เฮ้ย
อย่าเข้ามากลัวสกปรกหรือเปล่า
แหม พี่ขวยฉันคิดถึงแกมากเลยนะ
ออกไป
โอ้ยอีตุ๊ด
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้มึงแมนมากอีสัตว์นรก
ด่าไม่ดูตัวเองเลยอีนะ
พี่ขุนจ๋า
ไม่ต้องมาจ๋าเลย
อ้าวพี่ขุนจ๋า
มึงนี่เหมือนกิ้งก่าขาน่องไก่อะ
โอ้ยดูถูกขาฉันนะพี่ขุน
นี่
แหม แต่งตัวหล่อจังเลยอะ
มึงดูยังไงกูแต่งตัวหล่อเนี่ย
วันนี้พี่จะไปไหนเหรอจ๊ะ
วันนี้พี่จะไปไหนมันก็เรื่องของพี่มันไม่เกี่ยวอะไรกงการกับของเธอ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอพูดง่ายๆเฮียพูดไปได้เนาะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ
ทำไมล่ะพี่นี่พี่รู้หรือเปล่าวันนี้ฉันแต่งตัวสวยมาหาพี่เลยนะ
มาหาฉัน
ใช่
รับรางวัลก่อน
แป้งรับรางวัลด้วย
รางวัลก่อน
ฮะ
ยังตอแหลไม่สุดได้ตังค์ละ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคนบ้านรักนีโน่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก
อ่า
ที่มีรางวัลน้ำใจให้กับศิลปินในทีมงานนะครับ
ช่วงนี้เรียบร้อยปีนี้ตั้งใจจะเป็นนางเอก
จริงเหรอ ลองสักลองดูไหมว่าเป็นนางเอกพอจะได้ไหม
นั่น ไม่ได้ค่ะขัดค่ะ
นางเอกหาเลยหน้ากลมไปเขาเขียง
ลองแล้ว แน่
เลยอะ
แหมทำไมล่ะนางเอกหน้าซาลาเปานี่เป็นไง
สวยอยู่
แต่สวยขึ้นนะ
จริงเหรอพี่
เออ
ชุดมึงเนี่ย
พูดจริงหรือเปล่าอ้าวชุดเดิม
เออ
แหมไม่เจอนานคิดถึงไหมอ่ะอุ้ยจริงเหรอพี่จะขอฉันแล้ว
คิดถึงดิมาหอมทีดิ
ลักษณะนี้ไง
จะมาขอหอมหอม
ไอ้หาก็หอมแบบพี่แบบน้องนะหอมหอมหอม
แหมนี่ถ้าด่าตอแหลเครื่องไหมเนี่ย
วันนี้ยังไม่ได้ด่าเหรอ
พูดถึง
อ๋อจ๋าอุ้ย
รับรางวัลก่อน
เรียกเสียงใสเลย ไม่เจอนานเลยนะคะ
แต่งตัวเนาะแม่คุณ หาที่ชมไม่เจอเลยอีที่ผาย
พี่ชอบเด็กเสิร์ฟไม่ใช่เหรอ
ลำเพลงตอนไหนจ๊ะเธอ
นัตตี้
ไม่ใช่
แต่งหน้าไว้กับลิเก ตะวันจะตกยายพรเริ่มเขียนคิ้วแล้ว
ก็ต้องสวยไว้ก่อน
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งสิฉันแหมมึงก็ว่าไป
นี่ควรมึงมาทำไมมึงบอกกูมาเลยมีธุระอะไรรีบๆพูดมากูจะได้รีบไป
ได้แต่พี่ไปคุยกับฉันตรงนู้นได้ไหม
มือเต็ม
มึงหยิบผิดแล้ว ที่หลังเธอมึงจะดึงอ่ะมึงก็ดึงตรงนี้
เพราะอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันยาวถึงนี้
เฮ้ย
โอ้โหถีบจักรยานไม่ได้จะพันซี่ลวดเอานะ
เป็นไส้เลื่อนเหรอ
ไอ้ขี้คุย
พี่จ๋าที่ฉันมาวันนี้เนี่ยนะพอดีว่ามีเรื่องอยากจะบอกนิดนึงอะจ้ะ
มีเรื่องจะอะไรจะบอก
คือว่าฉันเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดยังไงก็ไม่รู้ เวลาจะนอนเนี่ยบางทีมันรู้สึกว่ามัน
อะไร
หงุด
หงุดหงิดมันหงุดหงิดไอ้ห่า
หงิดไม่พอด้วยนะพี่
เป็นไงต่อ
อารมณ์มันก็เลยว่า งี่เง่าอ่ะ
งี่เง่าดีมาก
งี่เง่ามันก็งี่เง่าไม่พออุ้ยพอฉันจะหลับเนี่ยนะมันรู้สึกได้เลย
รู้สึกอะไร
อาการไม่ใช่หงุดหงิดไม่ใช่หงุดหงิด
อ่ะ
บอกไป
แล้วอาการเป็นไง
แล้วมึงรู้สึกไงมึงรู้สึกไงมึงรู้สึกไง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยงบเลย
งบอุ้ยงบ
นี่พี่ขุนฉันพูดตรงๆนะพี่ก็น่าจะรู้ดีว่าฉันสมควรได้รักพี่ขนาดไหนฉันเนี่ยนะอยากได้พี่เป็นผัวมากเลยฉันรอพี่ทุกวันเลยพี่รู้หรือเปล่า วันนี้ก็เช่นกันที่ฉันแต่งตัวมาเนี่ยก็เพื่อมาล่อพี่ พี่ตั้งใจไหมพี่รู้หรือเปล่าว่าฉันเนี่ยนะอยากได้พี่เป็นผัวที่สุดเลย ฉันไม่เคยมองใครเลยนะฉันมีลูกหมูกี่ตัวนะฉันยินดีที่จะให้พี่ทั้งหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่า
ไอ้แน็กจ้าเหี้ยทำไมหาย
อุ้ยพี่ขุนตีอะไรอย่าตีฉันดิ
โอ๊ย
ไม่เอาเดี๋ยวไม่แตก จำไว้นะอีควร ต่อให้มีมึงบนโลกแค่คนเดียว กูก็ไม่เอามึง
จับ
กูไม่จับ
จับ
ไม่จับ ไม่จับ
มึงไม่จับกูจับ แหม่เต็มไม้เต็มมือเชียว
จับแด้
บาย
จับแด้ ไป
อย่าเข้ามา
ดูมือขยงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
จับสิจับสิจับสิอย่างนี้พี่เป็นคนทำเลย
ตายแล้วไอ้คอด ตายแล้วไอ้คุณ เร็ว
อีเฮียนี่ไว้ใจไม่ได้ หญิงก็ได้ชายก็ดี
ๆควรเร็ว
พี่เอาอะไรแทงหลังฉันอะ
ๆฮะ
พี่เอาอะไรแทงหลังฉันอะ
จิ๋ม
นี่ดอกติดทรงกระบอก
เปลี่ยนเพลง
น่ากลัว
เปลี่ยนเพลง
ลืมพูดซิป
แต่งตัวมาดแมนหุ่นมาดาราบอกแต่งตัวมาดแมนหุ่นมาดาราบอก
โอ้ ละนายน้อยเออ
ลำถวายแม่ไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหาย
มึงไปเข้าภัยจุพลได้ไงเนี่ยที่หาย
มึงจะมาลำถวายแม่มึงเหรอ ลืมพูดจิต เอาใหม่
เอาใหม่แต่งตัวมาดแมนหุ่นมาดาราบอก
อ๋อย
แหมช็อตไวซะด้วย เชฟ
ไปนะมึงโดนนะ
ไม่ข้าไม่ข้าผู้ชาย เราหัวใจบอกหน่อยเถิดนะ
ไอ้แน็ก ไอ้แน็กเดี๋ยวมือหาย
เอาไปไหนอะเอาไปไหนอะเอาไปไหน
มึงใส่แหวนมั้ยน่ะ
เอาไปไหนอะ
อ้าวนั่นไงแหวนหายไปเลย
มึงดูดีแหวนและนาฬิกาที่หายอ่ะ
เชฟมา เอา26องศา
เย้ควายโอ๊ย
แป้ง อะไรมันทิ่มหัวเข่ากูวะ
อ๋อกระเจียว
นี่ไง
ไม่มี
ไม่มี
อีควร
เอาดี
มึงกับกูนะพอกันที ถ้าหากว่ามึงมาหากูแบบนี้อีก มึงกับกูเลิกเป็นพี่เป็นน้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลิกกันเลย